ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมา killifish อันนี้เหมือนเดิมนะครับ พอดีว่า eggersi red ของผมนะครับ มันเหลือแค่ตัวเดียวนะครับ ผมเลยเอามาเพาะใหม่ อันนี้นะครับก็คือ ตู้ตอนก่อนนะครับ ที่ผม เอ่อใช้กับ eggersi red ไว้นะครับ แล้วก็ eggersi red ผมได้แยกตู้แล้วนะครับ อย่างแรกเราก็จะมาตรวจไข่กันก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอตรวจแป๊บหนึ่งนะ ผมจะทำการตรวจไข่โดยการเทดินลงไปในนี้อ้อลืมบอกเลยนะครับว่า อันนี้ก็คือพันเอ่อกลับหัวนะครับ เฮ้ล้อเล่น ฝามันกลับหัวนะครับทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ นี่นะครับ ฟัน ฟันอะไรล่ะ <laughs> อันนี้ก็คือพันฟอชี่นะครับ ผมจะเทลงไปในนี้แล้ว เทลงไป ดุม แล้วก็เราจะมาทำการตรวจไข่กันนะครับ เมื่อกี้ผมก็ได้ตรวจไข่ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ เอ่อ เทน้ำลงไปนะครับทุกคน นี่นะ น้ำเย็นนะครับ ประมาณไหนอ่ะ
ให้มันคนได้
อู้ โหทุกคน เทกันไปยาวๆนะครับ เฮ้ยน้ำแข็ง
ไม่เกินหนึ่งถึงสองไม่เกินสองนิ้ว
อืมน้ำแข็งมันจะลง
ประมาณนี้
ผมช่วยดี
อืม
ได้ยังได้ยัง
กันละกันละ ค่ะคนละค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวมา ใส่ลองใส่ออกซิเจนกันนะเพราะว่าผมคนไปแล้วก็ลองใส่กันบ้างนะครับ ใส่ออกซิเจนกันไปยาวๆนะครับทุกคน นี่นะ
ครึ่งชั่วโมง
ในครึ่งชั่วโมงเดี๋ยว มาดูกันนะครับ คนไปเรื่อยๆเลยนะครับทุกคนคนไปยาวๆ อย่าลืมนะครับ นี่คือสายพันธุ์ ฟอชี่ นะครับ แล้วก็ สายพันธุ์ฟอชี่กับหัวนะครับทุกคนอย่าลืมนะนี่นะครับ <laughs> อะไรเนี่ย ระหว่างรอนะครับก็คือจริงๆแล้วผมซื้อเออ นี่นะครับผม ลาชูวี่มาด้วยนะครับ อันนี้ก็คือลาชูวี่นะ แต่ว่ามันต้องรอหนึ่งเดือนนะครับ ถึงจะเพาะได้นะ แล้วก็ เป็นไอ แบบนี้ นะครับทุกคน นะเอาเลย โอเค เลิกเล่นเลิกเล่น ใส่กับกล่องไปก่อนนะครับ โอเค อะไร ก็ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งนะจริงๆแล้วผมลืมบอกนะครับว่า
ก็ครับ
คือ ฟอชี่นะครับ มันเพาะออกยากนะครับ ก็คือถ้าเกิดจะให้มันออกก็ต้องรอประมาณสองวันนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ผมเพิ่งไปอ่านในร้านมานะครับ ในร้านที่เขาขายฟอชี่นะครับผมนะก็ นั่นแหละครับสองวันถึงจะออกนะ เดี๋ยว ถ้าเกิดเดี๋ยววันจันทร์มาให้ดูนะครับทุกคน เจอกันวันจันทร์นะครับ เอ่อหนึ่งสัปดาห์ผ่านไปนะครับพอดีวันจันทร์ลืมถ่าย แล้วก็มีแต่การบ้านยุ่งๆดังนั้นเลยนะครับน่าปวดหัวมาก แล้วก็ผ่านไปหนึ่งสัปดาห์นะครับ วันนี้วันอาทิตย์นะ ก็ ก็เมื่อก็ตอนนั้นก็คือได้ทำการ เอ่อ เอ่อกองกองนะครับผมเพราะว่าใส่ออกซิเจนแบบเดียวนะ ก็คือกว่าแบบ โหอะไรอีกอะวันคือสัปดาห์นี้คือผมแบบโคตรเครียดเลยคือคือแบบ แบบคอเคลียร์ครับจำได้ไหมที่ผมเคยถ่ายคลิปไว้อะหายไปวันพุธนะครับ วันพุธที่ผ่านมาเนี้ย แล้วประเด็นคือแบบ <sighs> ผมโคตรเศร้าเลย แต่ว่า ไม่เป็นไรนะครับ เราจะมาลองกันใหม่นะครับ แล้วก็เออ เทน้ำลงไปเลยนะครับ น้ำเย็นนะ ถึง ผมก็จะใช้ช้อนคนนะครับแบบหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเอาไปใส่ออกซิเจนต่อนะครับ โหดินแข็งๆนี่คือแบบ ผมจะคนให้ดินมันกระจายทั่วๆนะครับ แล้วก็ เอาไปใส่ออกซิเจนนะครับ ให้มันโดนแรง สั่นสะเทือน อะไรอย่างนี้ไปนะครับ ก็น่าจะพอได้ที่แล้วนะครับผมก็เป็นการให้ แบบดินแข็งๆให้มันโดนน้ำทั่วๆนะครับมันจะได้ เปียกๆนะแล้วก็เอาไปใส่ออกซิเจนเลยนะครับผมใส่ออกซิเจนกัน นะครับ นี่ เอาวางไว้ข้างบนตู้ปลาสอด แล้วก็ ใส่เข้าไปเลย
ไม่ได้ต่อเลย
เออยังไม่ได้ต่อนะครับแต่แป๊บนึงนะโอเคเราก็จะใส่ออกซิเจน ลงไปเลยนะครับผม แล้วก็เทปนี่คือแบบ ติดให้มัน อย่างเงี้ย ก็คือใส่ออกซิเจนจนกว่ามันจะฟักนั่นเองนะครับหรือว่าก็ประมาณแบบ เยอะเลยอะครับประมาณสองสามวันนะครับเพราะว่าฟอชี่มันเพาะออกยากนะครับผมนะ ถ้ามันไม่ได้ก็คือไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะครับก็ต้อง รอลาชูวี่ <laughs> นะครับผมก็เดี๋ยวเดือนหน้าก็มาถ่ายไลชูวี่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมมาอัปเดตอีก สองสาม วันนะ